ตำนานวิญญาณเฮี้ยน เรือล่มหน้าวัดสนามชัย เมื่อหลายปีก่อน เคยเกิดเหตุโศกนาฏกรรม เรือของพี่น้องชาวมุสลิมที่เดินทางกลับจากการประกอบพิธีทางศาสนา ล่มกลางแม่น้ำเจ้าพระยา บริเวณหน้าวัดสนามชัย จังหวัดอยุธยา และมีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ไม่น้อยกว่า 28 ราย นับเป็นโศกนาฏกรรมทางน้ำที่ร้ายแรงเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นในจังหวัดอยุธยา และจากเหตุการณ์นั้นได้เกิดเสียงล่ำลือถึงความลี้ลับที่เกิดขึ้น โดยมีผู้ที่ถ่ายภาพติดวิญญาณในช่วงเวลาที่กำลังยกเรือขึ้นจากน้ำ รวมไปถึงในช่วงเวลาที่เรือกำลังยกขึ้นจากน้ำนั้น ผู้คนที่อยู่ในละแวกนั้น ก็ได้กลิ่นเหมือนซากศพที่โชยออกมา ทั้งๆที่ในบริเวณนั้นไม่มีศพอะไรเลย จับได้ว่ากลิ่นนั้นโชยออกมาจากใต้เรือ แต่บริเวณดังกล่าวก็ไม่มีอะไรตกค้างอยู่ข้างในเลย ซึ่งภาพถ่ายที่ติดวิญญาณนั้น ตัวนักข่าวเองบอกว่าเป็นภาพที่เหมือนว่ากำลังมีใครแอบมองการยกเรือขึ้นอยู่ห่างๆ ซึ่งวิญญาณในภาพนี้อาจเป็นวิญญาณของผู้ที่เสียชีวิต ที่ต้องการมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ หรือแท้จริงแล้ว วิญญาณที่ปรากฏในภาพนั้น อาจจะเป็นวิญญาณที่ต้องการที่จะออกมาจากบริเวณแห่งนี้ และกลับบ้านของพวกเขา